เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สนับสนุนรถบรรทุกน้ำ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมกิจกรรม สองมือเธอ สองมือฉัน ช่วยกันรักษาความสะอาดค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันพุธที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณหน้าพระปรางสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอัมพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชน ร่วมกันทำกิจกรรม พี่น้อง พ้องเพื่อน คนลพบุรี ร่วมมือ ร่วมใจกันทำให้ลพบุรีของเราน่าอยู่ สองมือเธอ สองมือฉัน ช่วยกันรักษาความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ พัฒนาเมือง บริเวณเขตเมืองเก่าลพบุรี ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เอื้อต่อการอยู่อาศัย และการดำรงชีพที่ดีของประชาชน อีกทั้งเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว และมูลนิธิลพบุรี สามัคคีสงเคราะห์ ได้มอบอุปกรณ์ทำความสะอาดให้กับจังหวัดลพบุรี เพื่อช่วยกันทำความสะอาดต่อไป ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้จัดกิจกรรม พี่น้องผองเพื่อนคนลพบุรี ร่วมมือร่วมใจกัน ทำให้ลพบุรีของเราน่าอยู่ สองมือเธอ สองมือฉัน ช่วยกันรักษาความสะอาด ณ บริเวณริมทางรถไฟ หน้าศาลพระการ และบริเวณพระปรางสามยอด ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นทุกวันพุธ นอกเวลาราชการ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ในโอกาสนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สนับสนุนรถบรรทุกน้ำ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ามีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเทศบาลเมืองลพบุรีต้องการรับสมัครพนักงานดังนี้ หนึ่ง แม่บ้านจำนวนหนึ่งอัตรา สอง นักการพันโรงจำนวนหนึ่งอัตรา สาม พนักงานเทศกิจจำนวนสองอัตรา สี่ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสองอัตราสำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามและยื่นใบสมัครได้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในวันและเวลาราชการค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ